รู้หรือไม่ว่าทำไมแมวถึงชอบเขี่ยทรายเวลาที่มันขับถ่ายเสร็จ สวัสดีเพื่อนๆทาสแมวทั้งหลาย วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันว่าทำไมเจ้าแมวของเรา หลังจากที่มันขับถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยถึงต้องขยันเขี่ยทรายเป็นเรื่องที่น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ ไปหาคำตอบกันดู จริงๆแล้วการเขี่ยทรายของแมวเนี่ยเป็นสัญชาตญาณดิบที่ติดตัวมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เลยก็ว่าได้นะครับ ในธรรมชาติเนี่ยแมวเป็นทั้ง นักล่าและผู้ถูกล่า การกลบกลิ่น ข้อมูลของตัวเองเนี่ยจึงเป็นการพรางตัวของแมว ไม่ให้ศัตรูตามเจอ และไม่ให้เหยื่อรู้ตัวล่วงหน้า เป็นเหมือนการซ่อนหลักฐานนั่นเองนะครับ นอกจากเรื่องสัญชาตญาณแล้วเนี่ยแมวก็เป็นสัตว์รักความสะอาดมากๆนะครับ การเขี่ยทรายลบมูลช่วยป้องกันไม่ให้ตัวเองเนี่ยตัวมันเองเนี่ยเลอะเทอะ ยังช่วยลดกลิ่นไม่ที่ไม่พึงประสงค์ในบ้านอีกด้วยนะครับ แถมยังช่วยดูดซับความชื้น ทำให้กระบะทรายเนี่ยแห้ง สบายอีกต่างหาก บางทีนะครับการเขี่ยทรายก็เป็นเหมือนการแสดงความพอใจของแมวหลังจากทำธุระเสร็จ เป็นการผ่อนคลายหรือบางทีก็แค่อยากเล่นกับทรายเฉยๆก็เป็นได้นะ ถ้าแมวที่บ้านเขี่ยทรายแรงมากหรือว่าเขี่ยทรายผิดปกติ อาจเป็นสัญชาตญาณว่าเขากำลังมีปัญหาเช่นท้องเสียหรือว่าเครียด เราควรสังเกตพฤติกรรมอย่างใกล้ชิด ถ้ามีอาการผิดปกติ ควรพาไปพบคุณหมอนะครับ สรุปก็คือการเขี่ยทรายของแมวเนี่ยเป็นพฤติกรรมธรรมชาติที่มีทั้งเรื่องสัญชาตญาณความสะอาดและความรู้สึกส่วนตัวของแมวเอง เข้าใจแบบนี้แล้วเราก็ดูแลกระบะทรายของเราให้สะอาดด้วยนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของเจ้าเหมียวนะครับ ชอบข้อมูลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ